ช่อง สาม ร่วมกับเซิร์ช ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอสเซนต์ เสนอแฟนคลับช่อง สาม
ช่วงตีตั๋วทัวร์กอง
วันนี้รายการแฟนคลับช่อง สาม พามาตีตั๋วทัวร์กองกันที่งานบวงสรวงละครรักโรแมนติกที่มีชื่อเรื่องว่ารักพลิกล็อกของผู้จัดป้ายแดง อย่างติ๊กกัญญารัตน์จากบริษัทนอสตาโปรดักชั่นจำกัดกันค่ะ
วันนี้ราบรื่นไปด้วยดีนะคะ ฝนฟ้าเป็นใจฟ้าเปิดโล่งนะคะ ให้กับเอ่อการทำบวงสรวงของละครเรื่องรักพลิกล็อกวันนี้ ดีใจมากค่ะ ไม่คิดว่าแบบพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ จะแบบว่ามาให้กำลังใจแล้วก็แบบว่ามามาทำข่าวมากมายขนาดนี้รวมทั้งแฟนคลับของแต่ละคนนะคะ ที่ให้การแบบว่าการต้อนรับเป็นอย่างดี วันนี้รู้สึกว่าตัวเองดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ
งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามีดารานักแสดงมาร่วมพิธีกันมากมาย เรียกว่าเขายกกันมาทั้งกองเลยก็ว่าได้เลยล่ะค่ะ
ค่ะก็ฝากนะคะเอ่อคุณผู้ชมชาวช่อง สาม ทุกๆคนเลยนะคะ ก็ขอให้ติดตามชมละครรักพลิกล็อกของติ๊กด้วยนะคะ ที่จะทำให้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขในขณะที่ทุกคนได้ดูค่ะ
รับรองเลยนะคะว่าละครเรื่องนี้ต้องเป็นอีกหนึ่งละครน้ำดีของทางช่อง สาม กันอย่างแน่นอน แต่แฟนคลับช่อง สาม คนไหนที่อยากดูละครเรื่องนี้กันแล้วต้องอดใจรอกันอีกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อีกไม่นานเกินรอได้รับชมละครเรื่องรักพลิกล็อกกันอย่างแน่นอนจ้า
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอสเซนต์